นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน
พี่ขวัญหมูทอดเสียบไม้ ไม้ละสิบบาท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 เท่านั้น หมูทอดเสียบไม้ เน้นเนื้อและรสดีรสชาติดีอร่อยทุกวันจำสูตรไม่ได้สักวัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ถ้าลูกค้าน่ารัก แม่ค้าก็พร้อมทักแถมให้ส่วนลดคนหล่อลดครึ่งหนึ่ง หล่อแบบตะลึงส่งถึงบ้านเลยจ้า คิดแคปชั่นขายของไม่ออก แต่คิดถึงลูกค้าตลอดเลยนะร้านพี่ขวัญแม่ค้าสายฮาแถมยังบ้ารักเธอด้วย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
จริงๆ แม่ค้าก็อยากหยุดร้าน แต่ลืมว่าค่าบ้านค่ารถยังผ่อนเขาอยู่ ร้านนี้ขายของดี ดีเท่าไหร่แล้วที่ไม่ขาดทุน ถูกซักขนาดนี้ หมูเน้นๆไม้ละสิบบาทสิบบาท
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สิบบาท สิบบาทเท่านั้น เชิญครับ เชิญครับ ร้านพี่ขวัญหมูทอดเสียบไม้ เพียงไม้ละสิบบาท สิบบาท สิบบาทเท่านั้น ร้านพี่ขวัญหมูทอดเสียบไม้ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้สักวัน
วัยนี้ใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมรอเพราะผมมันตัวจี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม
Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว